My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ก็สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะ SAMBA Channel เหมือนเดิมนะครับ อืม วันนี้ผมก็จะมาสอนทำอาชีพขายอาหารให้ NPC นะ ก็มันก็จะขายให้ NPC ได้อย่างเดียวนะ แล้วเราก็ไม่สามารถกินได้ด้วยนะ อืม เดี๋ยวผมจะพาไปทำเลย มันขายได้ชิ้นละ เก้าร้อยแปดสิบ นี่แหละ อันที่ผมจะพาทำ มันมีอยู่สามอย่างมั้ง แต่ผมจะพาทำอันที่ผมคิดว่ามันง่ายสุดละ มันใช้สมุนไพร เออ มันใช้สมุนไพรกับเนื้อ เนื้อวัว เนื้อวัว เนื้อ เนื้อวัวสดนะ อย่าเพิ่ง process แต่สมุนไพรต้อง process ด้วย เดี๋ยวเราไปเก็บสมุนไพรก่อนเลย เนี่ย ตรงเนี้ย ตรงที่ผม mark เนี่ย นี่คือตรงเก็บสมุนไพรนะ เนี่ย อยู่ล่าง map ขวาขวาเป็นแดงๆ มีรูปแดงๆนะ นี่แหละ เดี๋ยวเราก็ไปเก็บกันเลยนะครับ ก็ตามผมมาเลยนะ อย่าลืมรัดเข็มขัดนะครับ อืม ก็ช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ อืม วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เป็นต้นไปก็จะไม่ค่อยได้ stream แล้วนะ เพราะว่าจะเปิดเทอมวันที่หนึ่งแล้ว ก็จะไม่ค่อยได้ stream แล้วนะ ก็เดี๋ยวจะแจ้งในเพจนะครับ จะจะจะ stream อะไรยังไง ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงเก็บสมุนไพรเลยนะ ก็ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงตรงเก็บสมุนไพรแล้วนะ แล้วก็ไปทางนี้แม่งเลยครับ <laughs> ผมขี้เกียจขี่อ้อมว่ะ เสียเวลา มาทางลัดแม่งเลย เนี่ยดูไว้ดูไว้วิธีลัดครับ วิธีลัด บุกเบิก ดีแม็กบุกเบิก ดูไว้ เอ้ย ชนได้ปะเนี่ย นั่นแหละสวย นี่นะเราก็ได้มาถึงตรงเก็บสมุนไพรแล้ว โอ้โห ต้นสมุนไพรต้นอย่างใหญ่เลย นั่นแหละ แล้วก็ลง แล้วก็วิ่งเดินเข้าไป นี่ แล้วก็กด E อ่ะ มันก็จะเก็บนะ มันก็จะได้สมุนไพรรักษามาหนึ่งชิ้นนะ นั่นแหละ บางครั้งมันก็ได้สองชิ้นนะ ได้หนึ่งชิ้นอีกละ มันก็เก็บใส่ตัวได้แค่สามสิบนะ เวลาเต็มสามสิบแล้วเราก็เอาไปใส่รถนะ เอ้ย อันนี้ได้สามเลยวะ ทำไมได้สามชิ้นวะ งง โห เราก็เก็บไปเยอะๆเลยนะ อืม มันจะใช้ อันที่ผมจะพาทำนี่ อืม ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นอาหารอะไรนะ แต่ผมจำได้ว่ามันใช้เนื้อ เนื้อวัว เออ มันจะใช้สมุนไพรหกอัน ใช้เนื้ออีกแปดอัน ต่อหนึ่งชิ้นนะ นี่ก็คืออาหารที่ผมจะพาทำ แล้วผมจำไม่ได้ว่ามันคืออะไร มันจะเป็นฐานดำๆหรอก ลืมแล้วเนี่ย เราก็เก็บอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ จนกว่าจะครบสามสิบนะ จนกว่าจะ จนกว่าเราจะพอ เอาง่ายๆ นั่นแหละ ถ้ามันเต็มสามสิบแล้วมันก็จะเก็บอีกไม่ได้ แล้วก็เอาไปใส่ในรถแล้วค่อยมาเก็บใหม่นะ ก็แนะนำให้เอารถคันใหญ่ๆมาสักแปดสิบโลนะ อันนี้รถสี่สิบโลนะ รถผม ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนที่ผมเก็บครบสามสิบเลยนะ ไป ก็โอเคนะ ตอนนี้ผมก็เก็บครบสามสิบชิ้นละ ผมจะเอาแค่นี้พอนะ นะ มันก็จะได้เป็นแบบนี้เนี่ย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  เห็นไหม สมุนไพรรักษาอะไรเนี่ย เออ เราก็เอาไป process เลยนะ นี่ก็คือตรง process นะ เนี่ย ข้างๆโรงพยาบาลเลยนะ ใกล้ๆโรงพยาบาลเลย อันนี้อะไรวะ อะไรเนาะ อ๋อ คุก นี่แล้วก็ไป process ตรงนี้เลยนะ ไป แล้วก็ไปกันเลย ก็ process มันก็จะ process ให้ทีละอันนะ แล้วก็ต้องมีสามสิบชิ้น ก็ต้องกด process สามสิบครั้งนะ อืม ก็กดเรื่อยๆนะครับ อืม เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงจุด process เลยนะครับ ไป ก็ตอนนี้ผมก็จะถึงตรง process สมุนไพรแล้วนะครับ แน่ก็ขี่เข้ามาเลย มันก็จะเป็นวงนี่ไง วงส้มๆเนี่ย แล้วก็ลง วิ่งเข้าไป เออ กด E เลย แล้วก็รอ มันก็จะ process ให้นะครับ เนี่ย มันก็จะได้สมุนไพรชุบชีวิตมานะ นี่ นั่นแหละ แล้วก็โพไปเรื่อยๆนะ โพไปเรื่อยๆ เดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ผมโพครบสามสิบอันเลยนะ ไปเลย ก็โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ process สมุนไพรครบสามสิบชิ้นแล้วนะ มันก็จะได้เป็นสมุนไพรชุบชีวิตมาสามสิบอันเนี่ยนั่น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 เห็นไหมเห็นไหม ต่อไปแล้วก็ไปเอาเนื้อวัวกันเลยนะครับ อืม เอาเอาอะไรวะเนี่ย นี่นะ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้นี่อะไรวะ อ๋อ ร้านเสื้อผ้า ก็นี่นะ เป็นเสื้อ เป็นรูปเสื้อคนม่วงๆนี่คือตรงเอาเนื้อวัวนะ นั่นแหละ แล้วก็ไปกันเลยนะครับ เอาขึ้นรถดิเฮ้ย มันแรง เอาให้ปิดประตูด้วย เอ้ย ปิดประตูแบบออโต้ครับ ลายเข็มขัดด้วย อื้อหือ โคตรจ้าปะครับ ก็เดี๋ยว เราไปเจอกันตรงทำเนื้อวัวเลยก็ได้นะ ไป ก็ตอนนี้ผมก็ถึงฟาร์มวัวแล้วนะ ฟาร์มฆ่าเนื้อวัว ก็มาตามทางที่เขาบอกกันแหละ อันตามที่ จี พี เอส บอก เนี่ยแล้วก็มาขี่มา เนี่ยมันก็จะไม่มีวัวนะตอนแรก แล้วก็ลงรถ ก็เดินไปตรงนี้นะ แล้วก็กด E นะวัวมันก็จะมา แล้วก็ไปฆ่าวัวกันเลย ก็เนื้อวัวมันใส่ในตัวได้แปดสิบชิ้นนะ แต่มันจะได้ทั้งหนังวัวทั้งนมวัวมาด้วยนะนะเห็นไหม มันได้สามอย่างนะ ก็ ถ้าเราไม่อยากได้นมเราก็เอาทิ้งเลยนะ มันทิ้งแค่สิบวิเอง หรือถ้าเราไม่อยากได้หนังวัวเราก็ทิ้ง ถ้าเราอยากได้เราก็ไม่ต้องทิ้งนะครับ นั่นแหละ ง่ายๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปทำ ไปทำเนื้อวัวก่อนนะ ให้มันครบก่อน ไม่รู้ว่าผมจะเอากี่อันเดี๋ยวคิดดูก่อน ไป ก็ตอนนี้ผมก็เก็บเนื้อได้ยี่เอสามสิบเจ็ดอันแล้วนะ คือเมื่อกี้อ่ะ เออรถผมมันหายนะ มันเซิร์ฟรีมั้งหรืออะไรไม่รู้นะ ผมเลยได้ไม่เอารถอยู่ตรงเนี่ยตรงเนี้ย ตรงพาวทะเลทรายตรงเนี้ยนะ เมื่อกี้เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมล่ะ นั่นแหละ ผมก็เลยวิ่งมาตรงเนี้ย เออ นั่นแหละ วิ่งมาโคตรไกลเลยแม่ง มันมีรถ เอ็น พี ซี อยู่แต่ผมไม่ขี่ ผมวิ่งมา เออ ผมก็โง่เนาะ เออ นั่นแหละ แล้วผมได้มาสามสิบเจ็ดชิ้นนะ แล้วก็สมุนไพรอีกสามสิบ แล้วก็จะไปตรงรูปตัว F สีชมพูในเมืองนะ เพื่อจะไปทำอาหารนะ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย เนี่ย แล้วก็ไปกันเลยนะครับ ก็ผมเก็บมาสามสิบเจ็ดชิ้นนะ แล้วก็ อืม สมุนไพรอีกสามสิบ มันก็น่าจะทำได้แค่สองสามชิ้นนี่แหละ ดูท่าแล้ว เราเติมน้ำมันก่อน อ้าวเฮ้ยทำไมเติมไม่ได้วะ ไอ้รถเติมน้ำมันไม่ได้อ๋อเป็นไรมันต้องดันรถก่อนเหรอ มันดันรถยากชิบหายเลย ดันรถยากเหรอ เออ เติมเร็วๆ นั่นแหละ ก็เดี๋ยว ไปเจอกันตอนที่จะถึง ตรงครับอาหารเลยนะ ไป ก็โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาถึงตรงคราฟอาหารแล้วนะ เนี่ย ตรงนี้เลย เห็นไหม แหละ แล้วก็ขี่เข้าไปเลย ชน ลมแรง ลมแรง นั่นแหละ ลงรถก่อนนะ ดู อ่า นี่มันบั๊กนะ มันดูไม่ได้ มันเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ เอ้า แล้วของมันหายไปไหนหมดวะ เอาเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  อ้าวอ๋อมันบั๊กมันบั๊กนะมันก็เป็นบั๊กของเซิร์ฟนะ ตามจริงผมมี เนื้ออยู่นะ สามสิบเจ็ดอันแล้วก็ สมุนไพรอีกสามสิบแหละเหมือนที่เราเห็นนะนี่นี่มันก็จะคราฟให้เห็นไหม มันก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ขึ้น
แม่
น่ะได้มาแล้ว
มันจะหอมฉุย
มันก็เสียเนื้อไปเก้าชิ้นนะเมื่อกี้ผมคราฟไปกี่อันวะ เนี่ยผมคราฟอันเนี้ยอ๋อหนึ่งอันผมคราฟไปหนึ่งอันเนี่ย เนี่ยก็กดนะเนี่ย อันนี้คืออะไรเนื้อเนื้อย่างสมุนไพรนะก็กดคราฟเลย นะมันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์กำลังทำ ผมก็น่าจะทำได้ประมาณสามอันนี่แหละเพราะผมเอาเนื้อมาน้อย นะมันก็กำลังทำให้ มันก็น่าจะเป็นบั๊กเซิร์ฟนะมันกด เอฟ สอง ดูของไม่ได้นะ นั่นแหละ
แม่
น่าเราก็ได้มาแล้ว
มันจะหอมฉุย
น่าจะหมดแล้วนะดูท่า เออเอ้ายังไม่หมดอีกเหรอ อ้าวก็ทำต่อได้สี่ชิ้นเลย นั่นแหละ พอเราทำเสร็จใช่ไหมเราก็หา เอ็น พี ซี นะ เดี๋ยวแล้วมันจะขายได้ไหมวะมันเป็นบั๊ก เพราะมันต้องกดคำว่าใช้ก่อนนะมันค่อยจะขายได้
แม่ มันจะหอมฉุย
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมมันมาเรื่อยๆอ๋อหมดแล้วหมดแล้ว เออหมดแล้ว นั่นแหละ เราก็ได้มาสี่อันนะแต่เอ้ยนี่ไงมาแล้วเราก็ได้มาเนี่ยเอ้ยเราได้มาสามอัน เดี๋ยวผมทิ้งอันนี้ก่อนนะทิ้งนมแป๊บ แหละถ้าอยากทิ้งเร็วขึ้นก็กดเต้นนะมันก็จะทิ้งเร็วขึ้นนะเห็นไหม ก็จะเร็วขึ้นนิดนึง อ่ะทิ้งไปแล้ว เอามาผิดทาง นั่นแหละ เราจะไปขายโชว์เลย ก็แนะนำนะให้ไปขายตรงนี้นะแถวเนี้ยเนี่ยแถวแถวตรง ล้างแร่เนี่ยตรงเนี้ยตรงโพแร่ ไปตรงโพพวกเพชรพวกเหล็กพวกทองนั่นแหละเนี่ยตรงเนี้ย เพราะว่าตรงนี้มันเป็นสลัมนะคนมันก็อยู่เยอะเดี๋ยวผมจะไปตรงนี้นะ เพราะมันมีคนชอบยืนเอ้ยแต่มันตอนค่ำมันจะมีคนไหมก็ไม่รู้นะ ก็ต้องลองไปดูนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนไหม เราก็ต้องลองไปดูนะ เดี๋ยวไปเจอกันตรงนั้นเลยนะ ไป แล้วก็ลงรถนะ แล้วก็ ไปคลิกขวาตรงอาหารนะเนี่ยคลิกขวาแล้วก็ใช้ นั่นแหละ แล้วก็วิ่งไปหาวิ่งไปหา เอ็น พี ซี นะ แล้วก็กด G นะก็จะขาย แล้วกด G ค้างเลย กดค้างเลย นานไง เราได้มาแล้ว ครบแล้ว ขายหมดแล้ว แล้วก็ได้มากี่บาทวะ โอ้เราก็ได้มาแค่สามพันเองนะ ได้มาแค่สามพันเองอะนั่นแหละ ก็มีสามชิ้นก็สามพันนั่นแหละ ก็เท่านี้แหละนะครับ ก็ถ้าอยากให้ผมสอนทำอาชีพอะไรก็ คอมเมนต์ไว้นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งให้ช่อง SAMBA Channel ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย